ตั๋วเท่าไหร่ก็
จำนวนเท่าตั๋ว
ฮัลโหลครับ
ผมมี
มีตั๋วเท่าไหร่ก็แลกได้จำนวนเท่านั้น
มีสามสวัสดีครับ
อ่ามาขอตังค์คืนครับ ที่โกงผมไปพันห้าเรื่องกล่อง
ฮะ พันห้าไหนอะผมไม่คุ้นหน้าคุณนะเนี่ย คุณจะมาขอพันห้าไหนจำผิดคนแล้ว
จำได้ไหมครับ
เอ้ยคุณใจเย็นเอ้ฮะ
จะคืนดีๆไหมครับ
อุ้ย โอ้ใจเย็นหนุ่ม เอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นคุยกันดีๆคุยกันดีๆเอ้ยผม
เงินผมพันห้าอยู่ไหนครับ
เอ้ยผม
โอนไหม
ผมเอ้ยผมยังไม่มีหรอกตอนเนี้ยผมก็หาเช้ากินค่ำ
แล้วมาหลอกคนอย่างผมเนี่ยนะ
เอาคุณคุณก็มีแก๊งไม่ใช่เหรอผมเห็นคุณอยากเห็นคุณอยากได้ไงเออผมก็เลยให้
ใช่ แล้วมาหลอกผมเนี่ยนะ
ผมไม่ได้หลอกก็เห็นคุณอยากได้อ่ะ อยากได้ไม่ใช่เหรอ อุ้ย
อยากได้ไหมล่ะไอ้สัตว์ เอาเงินกูไปพันห้านะมึง กูขอคืนดีๆแล้วเล่นลิ้นเหรอ เดี๋ยวทำมาหากินเลย โทรศัพท์ก็ไม่ต้องติดต่อใครด้วยมึง ไม่ใบครับผมมี story กับมันครับ ทำไมอ่ะมี story แล้วแทงไม่ได้เหรอครับใน land อ่ะผมถามจริงถ้าผมอยู่เฉยๆไม่รู้จักไปแทงมั่วอย่างเงี้ย ฮะใบ หลอกเงินกูไปพันห้ามึง ก็ขโมยเงินผมไปทำไมอ่ะ เอาเงินกูไปพันห้าฮัลโหลครับ พี่ชายพี่แวน
อ่ะไม่ใช่ครับ
อ๋อไม่ใช่หรอพี่ชายมี มันเอาเงินผมไปพันห้าทำไมอ่ะก็ผมเอาคืนแล้วพูดจาหมาไม่แดกใส่ผมด้วยทำไมอ่ะ
บริเวณหัว
ไอ้เหี้ย เค เอฟ ซี นี่กูจำได้กูขอคืนดีๆแล้ว ทำมันหาเช้ากินค่ำเหรอมึง ฮัลโหลไปส่งเลเบลหน่อยได้ไหมครับคุณผู้หญิง
เบลไหนครับ
ส่ง เบลเบลกรอบเบล
ฮัลโหลพี่ต๊อดทำอะไรอ่ะ
ฮัลโหลโต้
อะว่าไงครับพี่ชาย
สรุปเรื่องที่พี่ขอได้ไหมเนี่ย
ขออะไรอีกอะ
อ๋อ
ขออะไรอีกอะ
สิบไงสิบไง
สิบแม็กอะนะที่จะให้ขายนะ
ใช่
ผมจะมีตีแล้วพรุ่งนี้ผมต้องเก็บไว้เล่าเก็บไว้ใช้เล่า
โอเคน้อง
พรุ่งนี้โอเคครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอ้ยน้องน้องน้อง
ว่า
สมมุติว่ามันมีเอ้ยคุณผู้หญิงไปเลยผมคุยโทรศัพท์อยู่ คือประมาณว่ามัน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 บิดเงินพี่ไปพันห้าอย่างเงี้ยแล้วพี่เจอมันในแลนด์อย่างเงี้ยพี่ขอมันคืนดีๆแล้วมันเล่นลิ้นกับพี่อ่ะ
เออ แทงมันได้เลย
แม่ แทงไม่โดนใบใช่ปะ
ไม่โดนก็มันมี story เราไงจะโดนได้ยังไง
เออขอคืนดีๆแล้วแม่งเล่นลิ้นไอ้เหี้ย
ตัดลิ้นแม่งดิเอาเอ็มนายตัดลิ้นแม่งดิ
โอเคน้องโอเค
โอเคครับ
เฮ้ยพี่ชายครับไม่ไม่เสียครับพี่ชาย
อ๋อโอเคโอเค
ผมยังเสียอยู่เลย
ฮัลโหลครับเสี่ย เสี่ยโอเวอร์ครับ พี่ พี่ครับน้ำเงินนะ
เงินอะไรล่ะเป็นไงล่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เงินไหมล่ะ
มันก็ต้องมีแก้ครับไม้เนี่ยน่าจะเป็นน้ำเงินครับพี่ใจเย็น อันนี้จะเป็นน้ำเงินครับพี่ เราช่วยถือตังค์ได้นะพี่แบบลงไม้ไหนอะไรอย่างเงี้ยพี่ตีแปดเท่าไรบอกเขาไปดิ
ไปซะต๊อดไปไปทำงานไปต๊อด
ครับพี่มีมีพอมีน้ำใจสักหมื่นไหมพี่
ไปซะไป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 
เก้าเจ็ดเจ็ดครับพี่
ไปไปไปทำงานไป
แต่ผมชอบ player ว่ะเปิดเนี้ย
พี่เก้าเจ็ดเจ็ดไหมมีไหม
เออไปทำงานไปเร็ว
มันไม่มีรถ
ๆจะมีรถให้มึงไหมล่ะ
เข้าสอง เข้าสองเข้าสองปะ สวยกินแล้ว ทวิตอะไรวะ ทวิตอะไรอะ
ไฟแดงว่ะพี่ไปไหนอะ
ไหน
ตันหมดละ
เฮ้ยแดงได้เปิดนี้
ประกาศจับอะไรวะ แม่ดูกูประกาศจับ เฮ้ยยัดแม่เอาเอาอาวุธไปเก็บก่อน ของผิดกฎหมายมีอะไรบ้างวะ เฮ้ยกูได้เงินมาสองหมื่นไอ้เหี้ยเขาให้กูมาว่ะไอ้เหี้ยสองหมื่น ไม่ใช่นี่หว่าไม่ได้ให้ฮัลโหลน้อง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  น้องชาย
ครับผม
เก็บตังค์ซื้อแลมโบซื้อแลมโบในไหนในเกมเหรอ ฮัลโหลครับฮัลโหลครับคุณคุณคุณครับไปรบกวนไปส่งเลเบลแป๊บหนึ่งได้ไหมฮะ ครับผมไปเก็บไปเก็บก่อน
ข้างหลังนี้ใช่ไหม
ได้ครับ กูต้องไปปลอมตัวปะ ไปหาตำรวจเนี่ยเราเราผมแบบนะ ถ้าผมต้องไปเปลี่ยนทรงผมอะไรใหม่ปะกับกางเกงอะ เปลี่ยนปะปลอมตัวปะ
เพชรมาขายใช่ไหม
ไวเบสิ
โอเคใบเวเท่าไหร่
เม็ดหนึ่งอะ
เอามาเอามา
ปลอมตัวปะ
เลขเก้า
โทรศัพท์กูเปลี่ยนเป็นโทรศัพท์ขาวอะ
เอาตังค์ที่อีซี่เธอพาไปอีซี่หน่อย
ไม่ผมต้องเก็บปืนปะ แต่ผมโดนจับไง ไม่นี่คืออะไร อ๋อเดี๋ยวโดนหนังก็ปลอมตัวนะ เดี๋ยวอะไร ผมเก็บมีดไปแล้วนะ
เนี่ยโทรหาจัดติดหรือเปล่า
พาไปสอนอหน่อยครับพี่
ใช่สสอนอในเมืองเหรอครับ
เก็บเลย เดินยึด
ไปในเมืองใช่ไหมครับ
กูเป็นปืนอืม ใช่เหรอคุณดูโดนยึดเลยเหรอ มันมี story มันแจ้งความได้เหรอวะมี story อ่ะ ปลอดภัยไว้ก่อนแหละไอ้เหี้ยเก็บไว้เนาะคนดูเนาะถือว่าช่วยช่วยผมอันนี้คนดูแบบขอแบบไม่เรียนนะแบบเป็นทิศทางเดียวกันเด้อ เก็บไว้ก่อนก็ยังดีถูกปะล่ะ ฮัลโหลน้อง
ฮัลโหล
ว่า
กับสภาอย่าลืมนะครับคาตีนหนึ่งวันนะครับเงินปรับห้าล้าน
อะไรนะ อะไรเกี่ยวอะไร อะไร
ไม่เห็นเหรอพี่โดนประกาศจับอ่ะ
ประกาศจับเรื่องอะไรก็มันมันโกงเงินพี่ไปพันห้า
ดีพี่
เออ ขอบคุณครับขอบคุณครับมามาสอนอดิขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวไปพี่โอเค
ไม่วางไว้นั่นแหละ ครับ ฮัลโหลครับคุณตำรวจ
ครับครับไม่ครับไม่
เห็นประกาศเรียกอะครับ
อ๋อตอติใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าเชิญข้างในเลยครับไม่เรามานี่เรามานี่
ตำรวจครับ
ไอ้มิมาแล้วนี่นี่อยู่ข้างในห้องนี้ครับห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้
อา อาช้า
ว่าไง
ครับผม
ที่ไหนอ่ะเออก่อนก่อนก่อนหน้านี้ตอตอติไปไหนมาครับ
ก็ไปเรเบลมาครับคือเขาถ้าถามเรื่องอะไรอะครับ
ก็ก่อนหน้านี้เลยครับว่าเราไปทำอะไรมาบ้าง
ก็ไปเรเบลมาแล้วก็เจอโจทย์ครับที่
เจอโจทย์
ใช่ครับ
อ่าครับเจอโจทย์ที่ไหนครับ
ที่เอาเอาเอาเงินผมไปครับแลนด์เขียวครับ
แลนเขียว
ใช่ครับ
อันนี้เราได้ทำอะไรเขาไหมอ่ะ
ก็ผมพูดผมขอตังค์คืนแล้วเขาไม่ให้
อ่าอ่าฮะครับเราเราต่อเลยครับเราต่อเลย
ใช่ครับ ก็เขาบิดผมเขาขับรถหนีผมไปอะครับรอบหนึ่งกว่าจะหาเขาเจอผมมาเจอเขายืนอีกทีแลนด์เขียวผมก็ถามว่าฮัลฮัลโหลเงินผมอะครับเงินผมอะเขาก็ยังพูดติดตลกใส่ผมอยู่เลยครับเขามา
ก็คือเขาเขาเขาบิดเราไปตอนแรกถูกไหม
ใช่ครับ
เหตุเหตุการณ์เป็นไงครับตอนบิด
ตอนบิดก็คือเขามาขายกล่องอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละครับผมบอกกล่องอะไรเขาบอกโอนเงินมาดิจะได้รู้อ่ะผมโอนเงินไปให้ไปมาปุ๊บวิ่งหนีผมเลยแล้วอะไรอะไรให้ผมทำอะไรไม่รู้อะแล้วผมได้กล่องเปล่ามาฮัลโหลน้องว่า
แต่พี่ผมอยู่สอนอแล้วเนี่ย
อ่าแป๊บนึงพี่อยู่ข้างล่างพี่อยู่ข้างล่างให้ตำรวจเข้าพาเข้ามาเลย
ได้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 
อ่าประมาณนั้นครับและทีเนี้ยพอผ่านไปอีกวันหนึ่งปุ๊บกว่าผมจะหาเขาเจอผมมาเจอเขาแลนเขียวพอดีตอนแรกผมก็ใช้คำพูดบอกเขาก่อนว่าอ่าฮัลโหลครับเงินผมอยู่ไหนอะครับผมขอเงินคืนเขาก็พูดเล่นลิ้นอะถ้าไม่ให้คืนก็ต้องมีกันหน่อยประมาณนั้นครับ
อืมแล้วแล้ววันนี้เราเราก็คือเราเราก็ยอมรับตรงๆว่าเราเราทำร้ายเขาแล้วก็ปล้นเขาถูกไหม
เขาก็ทำร้ายผมเหมือนกันครับ
ทำร้ายเราเหมือนกัน
ครับต่อยผมเหมือนกันครับ
อัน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 นี้ของของเขาเดี๋ยวเดี๋ยวถามของเราก่อนดีกว่าว่าเราเราได้ทำหรือเปล่า
ทำยังไงอะครับทำอะไรคือยังไง
ก็คือมีคนมาแจ้งว่าเราอะครับไปทำร้ายร่างกายเขาแล้วก็ปล้นเขา
ใช่ครับผม
อันอันนี้เราเราเรายอมรับไหมหรือว่าไม่ยอมรับ
ใช่ครับใช่ครับยอมรับ
ยอมรับยอมรับใช่ไหมอ่าอันอันเนี้ยคือผมจะบอกว่า ไอ้ที่เราไปทำร้ายร่างกายเขาครับแล้วเราปล้นเขาอะคือเราอะถ้าถ้าแบบว่าตอนนั้นน่ะมันมันไม่มีใครอยู่อะครับมันมันก็อาจจะแบบไม่ตำรวจไม่มีหลักฐานจับเราแต่ว่าอันเนี้ยมันมีหมอยืนอยู่ตรงนั้นด้วยครับหมอเขาเห็นแล้วหมอเขาเป็นพยานว่าเราเราเป็นคนฆ่าแล้วก็ปล้นนะครับ
อ่าใช่ครับ ก็เขาเอาเงินผมไปอ่ะ
เราเราก็ต้องโดนดำดำเนินคดีนะครับอันเนี้ยอันอันนี้ผมอธิบายให้ฟังก่อน
อ่าครับผม
ส่วนเรื่องที่ว่าอ่าถ้าสมมติว่าอนาคตเนี่ยเราโดนปิดอีกเราเราแจ้งตำรวจได้ครับตำรวจพาเขามาได้ใส่บิลแล้วก็เอาเงินคืนให้เราได้นะครับอันนี้ถ้าเกิดกรณีที่เราโดนปิดไอ้มีสรุปคดีแล้วหารสองให้เขาเพราะเขามอบตัวยอมรับด้วย
อันนี้โดนกี่นาทีครับ
แป๊บนึงนะ
แล้วเงินที่เขาเอาของผมไปอ่ะ
เงินที่เขาของผมไป
เรามีเรามีพวกอะไรอย่างงี้ไหมว่าเขาเอาอะไรไปบ้าง
เพื่อนเอ่อเขาผมกิฟเงินสดให้เขามารอผมแล้วก็เล่นลิ้นกับผมอีกเล่นตลกกับผมอ่ะแล้วก็ขับรถหนีผมเลย
อันอันนี้เราเรามีแบบว่าหลักฐานอะไรไหมว่าแบบว่าเขาเขาไป
มีแต่น้องครับน้องยืนอยู่กันเยอะเลยน้องผมอ่ะ อันนี้ขับรถหนีผมผมก็เออเจอกันแค่นั้นแหละแล้ววันนี้ก็เจอครับมันก็เป็นโจทย์เก่าผมเปล่าอย่างเงี้ย
อืม เข้าอ่าเข้าเข้าใจครับส่วนส่วนนั้นก็คือมันมันเราเราก็ต้องไปนี่กันเองอะแต่ว่าอันนี้คือเขามาแจ้งความไงอันนี้เข้าใจตำรวจใช่ไหม
อ่าครับโดนกี่นาทีครับ
มีสรุปคดีเขาฟังเนี่ยแล้วเราต้องต้องคืนของเขาด้วยนะครับที่ที่ปล้นไป
แป๊บนึงนะ เขาจะค้นตัวนะคุณคุณตติ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมมาบอกนะครับว่าเขาปล้นอะไรไปบ้าง
อ่าโอเคให้โชคทรัพย์นะครับสองหมื่นนะครับผมแล้วก็บวกกับคำ
อ่า
กิรอ่าพยายามฆ่าเจตนาทำให้สลบ
ผม
พี่เท่า
นะครับอีก
คุยกับเขาก่อนได้ไหม
ที่เท่าเท่าที่ผมจำได้นะเท่าไหร่นะไอ้อะไรนะ
หมื่นหนึ่ง เราเดี๋ยวต้องถามเขาก่อนแป๊บนึงอ่าก็เป็น
หนึ่งแปด
ถามถามถามเขาก่อนได้ไหมว่าเขาจะเอาเรื่องหรือเปล่า
สามหมื่นนะครับตอนนี้ ไปนึงนะ
ต้องถามก่อนนะครับ
อ๋อผมไม่เอาหรอกครับผมก็หาเช้ากินค่ำมาผมก็อยากแค่อยากจะได้ของบางอย่างเพราะผมก็เพิ่งไปทำเหล็กมาครับเพิ่งได้ lucky block มาใช่ผมผมไม่อยากมีปัญหานะครับเพราะว่าผมผมใช่ครับผมก็อยากได้ของคืนนะผมหาเช้ากินค่ำไง
อืมหาเช้ากินข้ามหาเช้ากินค่ำแล้วมาโกงผมเนี่ยนะให้ผมเอาแม่งเลยไหมล่ะคนดูเฮีย เค เอฟ ซี นะ
อะไรนะก็เนี่ยก็จะไปทำร้ายร่างกายก็ไปทำร้ายร่างกายแบบแบบผู้ต้องหายอมความ นี่ครับของที่กันโชคทรัพย์ไปคุณจะเอาคืนไหม
อ่ะผมขอคุยกับเขาส่วนตัวก่อนเลยไหมครับ
นี่อยู่ตรงกระจกเลยครับ ก็ลอง
ไม่คุยส่วนตัวครับขอคุยส่วนตัวแป๊บหนึ่ง กินอะไรครับก๋วยเตี๋ยวครับ
อ่ะ เขาจะทำร้ายร่างกายผมหรือเปล่า
ไม่หรอกไม่หรอก
ขอน้ำหน่อยดิ
ไอ้ไอ้มิมิมิ
ว่าว่า
เขาเห็นหน้ากันมาก่อนแล้วไม่ใช่เหรอ
เห็นหน้ากันแล้วอ่ะก็ใช่
จริงๆพูดถึงมันก็พูดตรงนี้ก็ได้นะถ้าพูดถึง
ความปลอดภัยเว้ยไอ้บากี้ต้องอยู่ที่ความปลอดภัย
ไม่ใช่เนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงข้ามกระจกกันเนี่ย
ผม
อ่าใช่มาคุยได้
ผมไม่เห็นอะไรเลย ผมไม่เห็นอะไรเลยตรงกระจกอะ
เออก็เนี่ยพูด
อ่ะก็พูดคุยเลยครับ
ให้ผมถามหน่อยสรุปจะเอาเรื่องใช่ไหม ฮัลโหลครับ เขาไม่ตอบผมอะ ได้ยินไหมอะ
ฮัลโหลครับ ก็คือผมผมไม่เอาความหรอกเรื่องเนี้ยแต่คือกฎมันมาถึงมือตำรวจแล้วอะผมทำอะไรไม่ได้หรอก
ทำได้ครับมันอยู่ที่เราด้วยครับ
แต่จริงผมก็ แต่ผมไม่เอาครับผมไม่เอาผมแค่อยากจะได้แบบของผมคืนเงิน
งั้นงั้นผมขอเงินผมคืนพันห้านะอันนั้นผมให้คืนได้
ได้ครับได้
อ่าโอเค
ได้ครับ
โอเคครับคุณตำรวจอันนี้ไกล่เกลี่ยกันแล้วครับ
อ่ะฮัลโหลครับตอนตอนติมานี่หน่อยมานี่หน่อยครับ
ครับ
พี่มีสวัสดีครับ
อืมเดี๋ยวดี
ก็คือก็คืออันเนี้ยถ้าสมมติว่า
อยู่โซนเหรอ
ผมผมอันนี้อันนี้ผมคุยให้นะว่าถ้าสมมติว่าเขาอ่ะไม่ไม่เอาความเราใช่ไหม
ครับ
ก็คือเราอ่ะคืนของทั้งหมดให้เขาแล้วก็เราก็เอาเงินอ่ะพันห้าที่เขาเอาของเราไปอ่ะคืนให้เรา
อ่าครับ
ก็คือเรื่องนี้มันมันก็จบตรงนี้ถูกไหม
โอเคครับ
แล้วก็ไม่มีอะไรต่อนะครับ
โอเคครับผม ขอบคุณครับคุณตำรวจ
ไงจะ
อ่ะสักครู่นะ
อะไร
เราเราโอเคไหมข้างในอ่ะ ได้ยินหรือเปล่า
ไม่น่ามีอะไรแล้วน่าจะปกติน่าจะเคลียร์กันได้ดี
ได้ได้ยินไหม
ได้ฮะ
ได้ยินครับได้ยินได้ยินได้ยิน
ได้ยินไหม อ่าโอเคใช่ไหมได้ยินที่ผมพูดใช่ไหม
โดนอะไรใช่ปะ
ครับได้ยินครับ
อ่าโอเคครับโอเค ก็ ก็ยกคดีไปแล้วให้เขาคืนของอะไรกันให้ครบ
สรุปจะให้ผมเอาซีแปดหรือแท็ก
อ่าตอนติของของอยู่ไหนครับของ
อยู่ที่ตู้ครับ
ตู้
อยู่ที่ตู้เอ่อ เราเดี๋ยวนะโห
ไม่งั้นต้องไปขอต้องไปเอาใช้ตู้สภา
เอาเอาเอาเป็นแบบว่าสรุปเป็นมูลค่าไหมเพราะว่าถ้าจะเอาตำรวจไปตู้ผมว่าตอนนี้มันก็ไม่ปลอดภัยอะเพราะตำรวจไม่ได้มีเยอะ
เดี๋ยวผมเอาให้เขาเองครับผมรับปากไม่งั้นก็ให้เขามาแจ้งความเลยครับถ้าเขาผมไม่คืน ได้ปะรอบสองก็
อืมมัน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 ต้องให้ตรงนี้อะเดี๋ยวครับ
มูลค่าก็ไม่ได้เยอะนะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมคิดเป็นมูลค่าเงินดีกว่า
ไม่เกินสามพัน ปิดประตูมาทำไม โดนสะพายอีกไปปล้นไปปล้นพ่อมึงอะ
เราเราส่งมาให้ผมยังครับ
ไปปล้นพ่อมึงอะ
ที่โดนปล้นไป
โอ้โหตอตตี้ทำไมเวลาเขาเขาปิดของเราเราไม่มาแจ้งความมา
อะไรนะครับ
เราทำไมเขาบิดของเราเราไม่มาแจ้งความมา
ว่ามันเสียเวลามันแค่เงินพันห้าเอง ผมก็อยากได้คืนอะ เข้าใจปะผมบางทีเห็นแบบแจ้งความไปตำรวจก็แบบบางทีก็ลืม อะไรอย่างเงี้ย
รถหกล้อรถสิบล้อรถสิบแปดล้อเพื่อนต๊ะอยากให้กูเอาคันไหนไปเยี่ยมร้านก๋วยเตี๋ยว
ขอสามสิบล่อ
ไงทำไมกินเต็มปากเลยไง เงียบเชียว
อ๋อเคยพูดวะ
ฮะ
กินอยู่ครับ
ดีดีๆทำเงียบด้วย ตึงเหรอตึงมากจ้ะ
ไม่ ไม่ได้ตึงผมกิน
ตึงมากมั้ง
กินข้าวอยู่
ซื้อฟูเรียแบบการินดิครับล้านกว่าเองแรงด้วยถึกด้วย
อ่ะดูดีดูดีเงียบทำเป็นเงียบ ตึงมากมั้ง
ว้าย คุยกับใครเนี่ย
เป็นยังครับ
รอสักครู่ครับ
ป้าโดนคดีอะไรอะป้า
ไม่ไอ้ไอ้นี่มันเคยมามาบิดตังไง แล้วบิดตังปุ๊บแล้วขับรถหนีเลย
อ๋อ หมอดีครับ
เอา
เอ้ยยังไม่พาหมอไปก่อน
ได้ครับพี่ได้ได้
อืม
หมอหมอออกไปก่อนนะครับหมอ สืบสวนอยู่ครับหมอขอบคุณครับ
ไม่ไม่ไม่หมอพยาเสร็จแล้ว
อ๋อเสร็จแล้วใช่ไหมพี่
อืมอืม
เสร็จแล้วครับหมอขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวสักครู่นะครับคุณต๊อต
เดี๋ยวนะครับผมเสียเวลาผมเลยเนี่ย
เขาบิดไปเท่าไหร่ป้า
อะไรวะพันห้าหรือสองพันห้าเนี่ยจำไม่ได้ไม่มาเจอเขาอีกทีมันมาขอคืนไง มาขอคืนเล่นเล่นเล่นลิ้นอีก
อ๋อ เป็นลินเหรอป้า
อืม
ยูมินมาแล้วนะป้า
อืมอืมทำมาอยู่
ผมโทรไปเมื่อกี้
ฮัลโหลครับต๊อด ของของที่เราปล้นไปเราพอจำได้ไหมมีอะไรบ้าง
เอ่อ น่าจะมีแค่โทรศัพท์กับเหยื่อตกเอยเบ็ดตกปลาครับ กับเงิน
เขาที่ที่ที่เขาแจ้งผมมานะมีเงินสามพันโทรศัพท์หนึ่งเครื่อง copper ห้า แล้วก็ที่ขุด ขวานแล้วก็เบ็ดตกปลา ทั้งหมดทั้งหมดทั้งหมดรวมแล้วก็จะเป็นห้าพันหกร้อยห้าสิบครับคิดเป็นเงินนะ
ครับผม เอาผมมีเงินไม่ถึงในบัญชีอ่ะ
อันนี้ผม
มันต้องไปเอาอะครับ
ผมผมแนะนำให้เป็นแบบว่าตอนก็เอาโทรศัพท์คืนเขาไปเครื่องหนึ่งถูกไหม
ครับ
แล้วก็เอาเงิน ให้เขาไปอีก พันเอ้ยเดี๋ยวนะ
โอ้ผมผมว่าไอไอเบ็ดตกปลานี่มันเหยียดไอเบ็ดตกปลามันอันเท่าไหร่อ่ะ
ร้อยครับร้อยหนึ่งร้อยหนึ่ง
อันละร้อย
ละร้อยแค่ห้าอันเองนะ
ห้าเลยเหรอ
ใช่ครับเบ็ดตกปลาร้อย
ห้าอันห้าร้อย
ห้าอันก็ห้าร้อยตอน
ใช่ครับ อืม แล้วก็ที่ขุดเหมืองอันหนึ่งอันละร้อยป่ะ
ที่จะเหมือใช่อันละร้อย
อืมอันหนึ่ง
อ่าผมคิดได้แล้วตอนเอาโทรศัพท์ให้เขาคืนไปเครื่องหนึ่งแล้วก็หักพันห้าตอนออกถูกไหมแล้วมันก็จะเหลือพันเก้าร้อยห้าสิบนะครับคืนกันแล้วก็จบ
หักพันห้าไงโทรศัพท์มาสองพันห้าเนี่ย
สองพันเท่าไหร่สองพันสอง
สองพันสองร้อยห้าสิบ
สองพันครับ
นั่นแหละครับ ผมให้ได้อีกแค่สองพันอ่ะเพราะว่าเขาเอาเงินผมไปด้วยพันห้าก็หยวนกันไปดิ
อ่าตอนตอนก็เอาโทรศัพท์กับสองพันให้ให้เขาไปครับ แล้วก็จบเรื่องนี้ ไม่ไม่อย่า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 เพิ่งกิฟอย่าเพิ่งกิฟตรงนี้กิฟกิฟให้ผมก็ได้ครับ
เอาเขามาดิครับ งั้นผมขอเงินคืนเลยนะอ่าพันห้างั้นก็ให้เขาแค่ห้าร้อยพอ
อ่าใช่ใช่ใช่ ไม่ไม่ไม่พันห้ามันหักไปแล้วดิ ก็เท่ากับสองพันอ่ะถูกแล้ว อันนี้ผมลบพันห้ากับค่าโทรศัพท์ออกให้แล้วเหลือเหลือพัน
เลขอะไรครับ
หนึ่งเจ็ดหกครับหนึ่งเจ็ดหก
โอนไม่ได้อะ
แล้วก็เงินอีกสองพัน
ก็ไปกดอะครับไปกดข้างหน้าไป เอาไปกดหน่อยครับหน้าสอนอเอง
ตำรวจพาไปเลยครับตำรวจพาไปเลย
ได้เดี๋ยวผมพาป้าไปครับ
งงอะไรไม่ได้งงมันก็เป็น story ในเมืองมึงจะเป็นอะไรกันนะคนดู
ตรงนี้อะป้าไปไหนอะ
ทางไหนอะ
ตรงนี้ตรงนี้
ไอบอลบอกว่ามึงไปจีบลูกไอบอลอีกใช่ไหม
ไม่ใช่ป้าไม่ใช่ผมแซวเล่นเฉย
อ๋อลูกเขาเสียใจนั่นน่ะ
ๆโหทางนี้ป้า
แครอทมาฝาก อยากให้เธอได้กิน
เท่าไหร่นะพี่ปันหน้าเหรอ
พันเก้าร้อยห้าสิบ
เลขอะไรครับ
เขาบอกเลข หนึ่งเจ็ดหกครับ โอเคครับ
ขอบคุณครับ
ไม่มี
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเจอนะครับป้า
เดี๋ยว โอเคโอเคครับ ว่าไงลุง
อ้าวไม่ติดอะไรเหรอ
ไม่ตีดมันก็มันมันมันเอาเงินผมไปพันห้าผมมาทวงเงินคืนไงแล้วเล่นลิ้นกับผม เลยแทงเอาของคืน
อ๋อ ไม่ไอหมูมันบอกว่าแกไอ้นี่ไงแกโดนตำรวจจับผมก็เลยรีบมา
หึ
ที่ว่าจะปักต้องประกันไง
นี่แหละ ขอบคุณมากครับลุงตอนที่ผมโดนจับมีลุงมาคนแรกเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้สายฟ้าก็คนแรกครับ
เอาเหรอ
เออน่ะขอบคุณมันด้วยสายฟ้า
มันอยู่ไหนอะน้องผมอะ
มันตายแล้ว
ลุงพาผมไปเบลหน่อยดิ